ของดีอยู่มือ ว่าจะรู้ว่าทอนหลุดหล่น มือนี้อ้ายรู้เหตุและผล ว่าจะคนของคนคือเจ้า วันที่เสียเจ้าแล้วบ่มีวี่แววกลับมา มองเก่า น้องเอ้ยอ้ายเปิดคำสิเว้า อยากให้ตัวเจ้าคืนมาได้ บ่ ไอ้โคตรที่บ่อยากมีชีวิตต่อไป ขอให้เจ้านั้นให้อภัยคนเสือคืออายสิก้มหน้ารับกรรม กลับมาได้บ่ ขอให้อภัยอายเกิดยำคำ ต่อแต่นี้อายบ่ให้สะสมยอมรับกรรมการกระทำที่ก่อ
มันสายแล้วอายบอกขอบรรยายเรื่องเก่าข่าวหลัง แต่มือนี้ชีวิตเราพังน้องเหมือนฟ้าหวังจังในย่างจากนี้ ยิ้มแล้วพอแล้วขอให้อายพบคนที่ดี อย่ามัวเสียใจเท่าพี่ขอให้โชคดีกับรักครั้งใหม่
ขันเจ้าสิไป จากอายละโนชาตินี้ หากผู้หญิงที่จากแสนดีอายมาเมื่อนี้จังรู้ว่ามีค่า เมื่อเสียเจ้าแล้ว บักคนสัวไอ้มาตายคือมาเมื่อยามเขาอยู่มันบอกให้ค่าโอ้ยสมน้ำหน้าบ่อยากว่ามึงดี
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลังให้มารวมทางแล้วย่างจากนี้คงเป็นเวรกรรมที่อายกระทำกับน้องย่ำยี แต่ต่อจากวันนี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทาง
คนคือเจ้าแม่นยางจนตายบ่พอจะเทือแต่สิ่งที่มันเหลือ ขอจดขอจำความดีของเจ้า ที่สิ หา คำที่หลังคงบ่เห็นหน้าเขา บักคนสัวคือเฮา ต้องมาอังเศร้า ลุตูนเจ้าขอ
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าคนหลังให้มารวมทางแล้วย่างจากนี้
ไอ้เสียใจเด้ ว่าคนสัว มีแนวดีสมควรแล้วและเขาจะหนี
มี
มาวัดมือนี้จังว่า มี
ค่
ค่า
ะขอฝากผลงานเพลง แม่ครูแต่งเองร้องเองนะคะร้องคู่กับพี่นิดสาธิตทองจันทร์กลับมาได้บอนะคะ
พี่นิดลองด้วย เสียงอย่างแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับแพร
ค่ะขอฝากผลงานนะคะเด้อสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้มาในนิดเพิ่นเบิ่งในจออยู่เนี่ย
เลี้ยงพี่นิดไว้เนี่ย
เพิ่นเบิ่งความรอไอ้นิดบ่เฒ่าจักเที่ย
ขอบคุณเจ้าภาพทุกหมอง
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าคนหลังให้มารวมทางแล้วย่างจากนี้
ไอ้เสียได้เด้ ว่าคนสัวบ่มีแนวดีสมควรแล้วและเขาจังหนี มาวัดมือนี้
มือนี้
จัง
จังว่ามีค่า
ว่า มี ค่า
ค่ะสิ่งที่สวนสูญเสียแล้วนะคะ <laughs> ว่าเป็นสิ่งที่สวน
ฮอดมือนี้แหละจังว่าเขาดี
แมนฮอดมือนี่แมนบ่
แต่ก่อนเนี่ยมันบ่เออ
เหยียบแม่นเขากระโล่งก่อนเขาจะเห็นคาเฮาเห็นคาตอนนางเอกตายเนาะค่ะ
ครับเห็นคา
<laughs> ตอนเป็นๆบ่เห็นแม่นบ่ไอ้นี่
สมน้ำหน้ามึงบ่
เออบัก
บัดยามเขาอยู่กับว่านั่นว่านี่
อืม
แม่นเขาเฮ็ดหยังเออเออซุมื้อนี้เขาก็เล่นตั้งแต่โทรศัพท์
เออย่ามกินเหล้ากินยาแม่นบ่
เออ มันบ่เฮ็ดหยังดอกว่า
เมียจมแดกะดา
เมียบ่จมเลยเจ้าของนี่เบิ่ง
จะมันจมหยังกะดออีเฒ่าเพิ่นว่า เออหาเมียตายแล้วจะคิดพ้อ
มันยิ้มแต่โทรศัพท์ ตะกี้มันว่าให้แต่ลูก
<laughs> เออ
ซุมื้อนี้
มันเป็นจังได
เจ้าของเป็นเองบัด
<laughs> บายผู้ใดหน่อยเนี่ย
บ่ บ่ออก บ่ออกจากไสตะกี้ว่าแต่ลูก
โอ้ โอ้ ติแต่กี้ว่าแต่ลูกแต่หลานบัดนี้แม่เจ้าของบัด
จริง อืมบัด บัดมันอดเมีย
<laughs> มันเป็นหมดบ้านต่อป๋า
เออเป็นเบิดบ้านดี
<laughs> ค่ะเป็นหมดบ้าน
มันไปตามยุคมัน
อ่าวันนี้เอาเพลงของไอ้นิดเนาะ
ฮะ
เอาของไอ้นิดบ่
อย่าป้าเอาอีกคนนี้
เออเอาอีกก่อนแน่
มันอยู่แน่ละ
โอ้เอาในหันเดียว
เพลงหยังกับมาหลอดอีกกี่ร้อย
เออเอาเพลงงั้นเอามาโหลดอาจารย์
หลายๆเพลงนะ
เสียงพิณคิดฮอดน้อง เอาเศร้าตากันเด้อวันนี้จำบ่ได้เออ
ว่าจะซอยกันมันไปได้เลย มันต้องได้ละ
อ่าเสียงพิณคิดฮอดน้องนะคะเด้อติดตามได้ที่ช่องแม่คู่ของพรเทพรุ่งเรืองนะคะ
คิดว่าสาวไอ้ฝากเสียงตามลมคิดถึงแม่ครูคง จำเสียงแคนไอ้ได้บ่ คิดว่าสาวไอ้ฝากเสียงตามลม คิดว่าแต่คนจำเสียงไอ้บ่ล ว่าผู้ใดเขาดีดพินคอยรอ พินอายเนาะ
เสียงพินน้องได้ยินประจำพินอายที่ทำดีประจำที่บ้านลา อายเอ้ยน้องคิดหอดยามผ่าป่า บ้านอายกลางลางสัญญา ไม่ลืมวันวันเสียงใครกันส่ง
คิดฮอดไอ้คิดฮอดบ่นั้น คือผิดเลยตามเสียงแคนปวดใจ
อยาก
คุณนาคนไกล
ไ
เจ้าจากแดนไกลเมื่อใดเจ้าสิมา ฝนตก ลงมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะทางอ้อยห้องอ้อยอ้อยที่บ้านนา
ในนี้
เกิดกับ เจ้าจำสัญญาคอยอาบอยู่หมองเก่า
คอย พินอายน้องได้ยินเป็นศิลปินพินแคนที่บ้านนา ไอ้เอ้ยน้องคิดหอดยามผาป่า ไอ้เอ้ยน้องบ่ลืมสัญญา งานผาป่า
น้องได้ยินเป็นศิลปินพินแคนที่บ้านนา
น้องจะกลับ
จะกลับมา
มาหา วันป้าป้าให้สัญญาด้วยใจ
ป้าป้า
ไอ้เอ้ยแม่นไออยู่แดนไกล คิดหอดเด้เสียงพินแคนแทนใจ น้องยังจำได้เสียงพี่ชาย
ไอ้ที่น้องได้ยิน เป็นศิลปินพินแคนที่บ้านนา
เสียงผสมน้ำตา
บ่น้องไอ้ที่ทำคอยทา
บ่นออายที่คอย
จากไปดูเจ้าบ่ลืมผาป่า
จากไปดูเจ้าอย่าลืมผาป่า อายเดียดพินจะรอวันเธอมาเสียงพินคือสัญญาให้กับมา
จากรอวันเด้อ สั
เสียงพิน
ญญาให้กลับมา
อาย มา หา เออรับสมัครหางเครื่องได้านหน้าเวทีเด้อ เสียงพิณคิดหอดน้องนะคะพี่นิสาที่ดวงจันทร์ อาถึงรางวัลใหญ่เด้องวดสิมาเนี่ยเอาชุดใหญ่เลยดนตรีสดชุดใหญ่ พอพอกับลุงโลดเพชรธงชัยสาธิตทองจันทร์
คิดทอดบ่นางคือเป็นไรทางเสียงพินหัวใจ
อยากเห็นหน้าคนไกล ที่ทอดเด้เสียงพินแคนแทนใจน้องยังจำได้เสียง
ไกล ยังจำได้เสียงพี่ชายดีพิน
เสียงพี่ชายส่ง คอยน้องจะกลับมาหาเมื่อวานหาบ้างให้สัญญาด้วยใจ อายเอ้ยแม่นน้องอยู่แดนไกล คิดหอดเด้เสียงพินแคนแทนใจ น้องยังจำได้เสียงพี่ชาย ขอบคุณสำหรับ ของขวัญวันเกิดเด้อ
พี่น้องเต็ง
เป็นศิลปิน
พินแคนที่บ้าน
พินแคนที่บ้านนาพ่อ
วันนี้
สมน้ำตาโอ้อันนี้ของผู้ใดเนาะเนี่ย
น้ำตา
อันนี้ของพ่อนิดมอบให้แม่ครู่สาธุเด้อพ่อเด้อขอให้พ่อนิดสาธิตทองจันทร์อายุมั่นขวัญยืน
ไปมีความสุขมาก
บ่ต้องเอาหมื่นปีเด้อพ่อเด้อเอา เก้าสิบหกปีครับพ่อ
เก้าสิบหกปี
เก้าหกเก้าหกอ่า
ๆกล้า
อ้าวโศกมาร่ำรวยขอให้ถูกหวย
ไปว่าปานโอ้ยคือเป็นบุญหลาย
ทุกทุกคนเด้อค่ะเด้อ หนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหกค่ะ อายุแม่ครูห้าสองนะคะห้าสองค่ะกำลังใจจากพ่อนิสาธิตทองจันทร์นะคะ
ครับ ให้
ขอบคุณขอบคุณที่พอ
แม่ครู
ค่ะ
อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับความอวยพรนะคะจาก
อีตี
เอ่อผ่านไป
นี่ละ
ค่ะ
อ่ามันจะขาดซ่องเพราะว่า
ขอ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเออ
อ้าวยังบาดนี้เจ๊เจ๊เฮียนให้ยัง
เอามาอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ไม่หัวก่อนแล้วนะ
Happy birthday to you
<laughs> ไม่หัวเอาหางเลย
วันนี้วันเกิดนะครับ
เอทูยูเอามาลองให้เลย
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Birthday.
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Birthday Happy birthday to you ครับขออวยพรให้แม่ครูจงมีแต่ความสุข
ขอให้รวยรวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอให้ร่างกายแข็งแรงเลย
อายุเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกติดลูกค้าให้
ครูหวงหวง ครับ ให้
อ่าน้องนงให้
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเข้าได้พึ่งพาอาศัยนะครับเนาะ
Happy birthday
Day to you สาธุเอาชัยโยหน่อยแล้วสามครั้งชัยโยชัย
สาธุ
นี่หรือว่า อยู่ไก่อยู่ไก่นะคะขอเป็นแรงใจนะคะค่ะ อีกจักสองสามผลงานก่อนล่ำค่ะ หลายผู้หลายคนนะคะบ่ท่านได้โศกได้ลาบได้โศกได้หมันงวดสิมาให้โศกให้หมันเด้อค่ะเด้อ เอารับสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีมาเด้อมาเด้อใส่กระโปรงแล้วมัน